สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับกับผมภาณุมาศ สุขอัมพรครับคุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับที่จะมาพูดคุยกัน สัปดาห์นี้นะครับ ก็เราจะคุยกันถึงเรื่อง อาหารพื้นถิ่น นะครับอาหารพื้นถิ่นภูมิภาคไทย ขับเคลื่อน Soft Power ไประดับโลก โอ้ขนาดนั้นเลย ไปได้ขนาดไหนมันก็น่าจะตรงกับนโยบายของรัฐบาลที่พยายามจะ รื้อฟื้นครัวไทยสู่ ครัวโลกหรือไม่นะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะครับซึ่ง เพิ่งทราบว่าจริงๆแล้วเราได้รางวัลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาระดับโลกมาถึง20 ปีนะครับ กับแขกรับเชิญซึ่งได้อยู่กับผมมาสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2นะครับ ก็คือคุณสุทธิพงษ์สุริยะหรือคุณขาบนะครับเป็นนักออกแบบเป็นเจ้าของ KarbStudio เป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับแต่วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องอาหารพื้นถิ่นภูมิภาคเราว่าเราจะขับเคลื่อนสิ่งนี้ ให้เป็น Soft Power ระดับโลกได้อย่างไรสวัสดีครับคุณขาบครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ขอต้อนรับอีกครั้งนะครับ สัปดาห์ที่แล้ว
ขอบคุณ
เราคุยกันถึงเรื่องแหล่งท่องเที่ยวชุมชนพิพิธภัณฑ์ก็รายการนี้เป็นอย่างนี้แหละครับ คุยกันกำลังสนุกสนุกเวลาหมดแล้ว <laughs> ต้องคุยกันหลายตอนหน่อยนะครับ
อ่าอ่า
แล้ว แต่ก็เดี๋ยววันหลังต้องเชิญมาคุยกันเจาะมากกว่านี้อาจจะเจาะเป็นเรื่องๆไปนะครับ
ครับ
แต่วันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบหน่อยว่า คุณขาบเองเนี่ย สนใจเรื่องอาหารก็บอกแล้วสนใจเรื่องอาหารสนใจเรื่องศิลปะ นะครับและเห็นบอกว่าอาหารนี่แทบจะเป็นชีวิตของคุณขาบเลย นะครับ อาหารพื้นบ้านเรา กับอาหารไทย เนี่ยต่างกันยังไง
ก็โดยธรรมชาติในประเทศไทยก็77จังหวัดเนาะ
ครับ
เวลาเราพูดถึงอาหารไทย ในย่ามันชัดมากนะฮะอาหารไทยก็ อาหาร ที่เรา นึกภาพเป็นอาหารยอดนิยมนะฮะอาหารที่ในภาคกลางอะไรเงี้ยแต่อาหาร พื้นบ้านอาหารบ้านๆภูมิภาคเนี่ยมันก็คืออาหารที่คนต่างจังหวัดคนที่อยู่ตามภูมิภาคหัวเมืองมุมเมืองชาวบ้านพื้นที่ตามภูมิศาสตร์เนี่ยที่เขากินกันอันเนี้ย เป็นสิ่งที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มาก นะครับ ซึ่งเนี่ยความต่างก็คือเรียกว่ามันคนละบริบทเลยนะครับ เวลาเราพูดถึงว่าอาหารไทยอ่ะภาพก็คืออาหารต้มยำกุ้ง ผัดกะเพรา แกงเผ็ดเป็ดย่าง ถูกต้องไหมฮะ ฉะนั้น อาหารที่เป็นเรียกว่าอาหารชาติพันธุ์มันก็จะไม่โผล่มาเลยนะฮะอาหารภาคเหนืออาหารภาคอีสานก็ไม่โผล่มาเลย มันก็เหมือนกับขาดโอกาส ปิดโอกาสของชาวบ้านอยู่ต่างจังหวัด นี่แหละครับ เวลาจะพูดคำว่า Soft Power อาหารไทยอ่ะมันเหมือนว่าไปจุดประเด็น กลุ่มหนึ่งเล็กๆเอง แต่ว่าชาวบ้านทั้ง 77 จังหวัดไม่โผล่ครับ
คือพูดปั๊บเนี่ยผมให้ผมนึกภาพ สมมุติว่า ต้มยำกุ้งแล้วกัน
ครับ
ก็ทุกภาคก็ไม่ใช่ว่าจะกินต้มยำกุ้งใช่ไหม
ครับ
มันก็มีต้มอะไรแต่ละภาค พอบอกอาหารภูมิภาคหรืออาหารพื้นบ้านเนี่ยผมนึกถึงว่า ผมพูดอย่างนี้ไม่รู้ถูกหรือผิดนะคุณกาบช่วย
ถูกครับถูก
หมายความว่า ผมอยู่สมมติผมอยู่บึงกาฬ
อ่า
ผมสภาพแวดล้อมผมเนี่ย มันมีอะไรกบเขียดผักเผือกอะไรสิ่งเหล่านี้ผมเอามาทำเป็นอาหารพื้นบ้าน
ครับ
ถูกไหมต
อาจจะถูกต้องฮะ
ามวัตถุดิบที่ผมมี
ตามวัตถุดิบสภาพภูมิศาสตร์ และก็ตามสภาพฤดูกาล
อืม
นะครับ ฉะนั้นอันนี้คือสร้างความมั่นคงทางอาหารตามหลักของ SDG ขององค์การสหประชาชาตินะฮะ แล้วก็ทำให้ คนในพื้นที่ดำรงชีพได้ แล้วก็สุดท้ายก็สามารถที่จะถ้าเราไปขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยวอาหารนะเขาก็สามารถที่จะอยู่ในพื้นที่และทำให้นักท่องเที่ยว ไหลมาใน ชุมชนเขาก็ทำให้เขาขายของได้
รวมถึง
อะไร
เราไปหยิบออกมา แล้วทำให้มัน ดังไปทั่วโลกทานกันไปทั้งโลก ก็ยังน้อยใช่ไหม
ยังน้อยอยู่ครับ
ใช่ไหมพอเมื่อกี้พอพูดว่าส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึง
ยังน้อยอยู่
ใช้คำว่าแมสแล้วกันนึกถึงต้มยำกุ้งนึกถึงผัดกะเพรานึกถึง อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ใช่ไหมฮะอาหารไทยอันนี้ที่นะแต่เราอาจจะยังไม่ได้นึกถึง แกงต้มหรืออะไรบางอย่างอย่างนั้น
ที่เป็นท้องถิ่น
ที่เป็นท้องถิ่น
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันมี
มันเป็นวิถีเขาอยู่แล้วครับ
ไม่สามารถหยิบมาเป็น Soft Power ได้ไหม
หยิบได้ครับอยู่ที่เราอะ โฟกัส ให้เป็นงานภารกิจหลักหรือภารกิจรอง เราสามารถหยิบมาได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ให้มันดังทั่วโลกได้ยกตัวอย่างเอาไว้ว่าง่ายๆนะครับ อาหารอีสานส้มตำตอนนี้มันก็ดังทั่วโลกแล้ว แล้วก็ไปหยิบมาให้มันเป็นเรื่องราวอะไรก็ได้คำถามคือมันจะทำให้วิธีการให้คนยอมรับได้อย่างไรเราก็ต้องไปดูว่าวิถีว่ากลุ่มเป้าหมายตลาดคนที่ชอบอาหารแนวๆเนี้ยคือชาติไหน แล้วก็พยายามทำให้มันอาหารเนี่ยไปดังในชาตินั้นที่เขาคุ้นเคย แล้วจากนั้นพอมันคุ้นเคย เดี๋ยวมันก็ ไหลไปทั่ว เนี่ยคือเป็นวิธีการสื่อสารการสร้างแบรนด์ เหมือนอย่างที่ผมทำเรื่องของอาหารพื้นถิ่น local food ไปประกวดเวทีออสการ์อาหารโลกนั่นแหละครับ
ที่ว่าได้มา20 ปีเนี่ย
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมติดต่อกันมา20 ปี
ฮะ
เล่าให้ฟังนั้นเป็นไง
ก็คือผมเนี่ย เห็นคุณค่าของอาหารบ้านๆเนาะอาหารบ้านนอก อาหารที่ทำให้คนเรียกว่าดำรงชีพนะง่าย ๆ แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำให้เขาได้รับการยอมรับ มันก็คือเรื่องของมาตรฐานเนาะ เรื่องอร่อยเนี่ยเราไม่ต้องไปบอกเขาแล้ว เพราะว่าเขาทำด้วยรสมือเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเราเอาเรื่องของสิ่งที่เราถนัดก็คือศิลปะการออกแบบ ไปสร้างสรรค์ให้มันมีความงามได้มาตรฐานสากล อันนั้นก็คือสิ่งที่ผมถนัด แล้วก็ในเวทีออสการ์อาหารโลกก็คือเวทีประกวดในเรื่องของภาพลักษณ์อาหาร ในเวทีอาหารโลก ในเวทีอาหารมีอยู่ 2 เวที เวทีแรกคือกินด้วยปากก็คือมิชลินกินด้วยปากอร่อย ก็คืออาหารอยู่ในจาน เวทีที่ 2 คือเวทีกูมองอวอร์ดเป็นเวทีที่กินด้วยตา
กูมองอวอร์ด
กูมองอวอร์ด
ภาษาไทยป่ะเนี่ยกูมอง
ภาษาฝรั่งเศส
อ๋อกูมองกูมอง
กูมอง
มาผมนึกว่ากูมองใช้ตาดู
ใช่ใช่ใช่
<laughs> กูมองอวอร์ดครับเชิญต่อครับ
ก็เป็นเวทีของประเทศฝรั่งเศส
ครับ
เป็นเวทีภาพลักษณ์โลกอาหารโลกนะฮะก็คือออสการ์อาหารโลก
อื ม อืม
ก็เวทีนี้ก็ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสดุดีและเชิดชูเกียรติ บุคคลผู้มีคุณูปการที่สำคัญในการเปลี่ยนโครงสร้างของโลกในด้านอาหารและการเกษตรนะฮะ
เนี่ย
ทุกคนก็สร้างผลงานแล้วไปประกวดนะครับ
เนี่ยอย่างภาพเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ไงได้ที่หนึ่งเลยเหรอ
อันนี้ล่าสุดเลยครับ อันนี้คือ ที่กรุงริยาดประเทศซาอุ ผมได้ที่หนึ่งของโลกโดยนำเสนออีสาน gastronomy ได้ที่หนึ่งของโลก อันนี้เป็นอาหารไทย ปีที่แล้วผมได้ที่หนึ่งของโลก 2 รางวัล ก็คืออาหารพื้นถิ่นที่หนึ่งของโลก กับอาหารไทยที่หนึ่งของโลกครับ
โอ้
ที่ออกแบบ
ปีที่แล้วได้2 รางวัล
ที่หนึ่งของโลกครับ
โอ้โห มันเช่นอะไรเอาเนี่ยอย่างเงี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้อาหารอีสานครับอีสาน
ก็คือ
gastronomy อันนี้เป็นอาหารของจังหวัดสกลนคร
เหรอฮะมันคือ
ครับ อันนี้เป็นเนื้อย่างโพนยางคำ
โอ้
แต่เราต้องมีเรื่องของ แนวคิดการออกแบบทำให้ สิ่งที่ผมทำนั่นคือ
โอ
สโลแก้นคือจาก local สู่เลอค่า
โอ้โห
ครับ ทำบ้านๆให้ดูพิเศษ
โอ้โห local สู่เลอค่า
นะครับ ใช่ครับ
เห็นแล้วไม่กล้าทานเลยคุณผู้ชมมันสวยเกินไป
นี่ก็เป็นสิ่งที่ธรรมดาเราเอาเรื่องของการสร้างสรรค์การออกแบบทำยังไงให้ความเป็น อาหารบ้านๆแต่เราต้องทำมาตรฐานระดับโลกซึ่งผมมองว่าในประเทศไทยมองเรื่องของ การกินเนาะ
อื
แต่ภาพลักษณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องระดับโลกถ้าเราสามารถให้ความสำคัญเรื่องภาพลักษณ์นะมันจะเกิดการเชนอย่างมากมายโดยเฉพาะจะทำยังไงให้ชาวต่างชาติเนี่ย มากินอาหารพื้นถิ่น77จังหวัดถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้นะมันจะทำให้นำเงินตาเข้าสู่ประเทศอย่างมหาศาลครับ
ขอถามเป็นความรู้นิดหนึ่ง ได้รางวัลมาตั้ง20 ปี รัฐหันมามองรู้กันบ้างไหมเนี่ยผมเองยังไม่รู้เลย ได้เข้ามาหนุนมาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวบ้างไหมเนี่ย
ก็ ผมก็เสียดายโอกาสครับคือผมเองเนี่ยทำแล้วได้รูปธรรมโดยเฉพาะผมทำอาหารพื้นบ้านเนาะ ซึ่งคำถามคือรัฐเข้ามามองไหมณตอนนี้ผมคิดว่าก็อาจจะได้ยินนะแต่ว่าไอ้ที่เข้ามาคุยเชิญผมไปเป็นที่ปรึกษานู่นนี่นั่นอ่ะอันนี้ยังเป็นศูนย์อยู่ นะครับ ซึ่งผมคิดว่า มันควรจะมีโอกาสร่วมมือกันเพราะว่ารัฐบาลประกาศคำว่า Soft Power แต่เราเนี่ยทำอาหารพื้นถิ่นได้ระดับโลกแล้วโดยเฉพาะภาพลักษณ์ผมคิดว่าภาพลักษณ์ของอาหารพื้นถิ่น โดยเฉพาะอาหารภูมิภาคเนี่ยยังไม่อยู่ในแคมเปญของรัฐบาลเท่าไหร่ฮะ
อาหารภูมิภาค
ใช่ครับ
มาถึงวันนี้เนี่ย ทำมาทั่วยัง
ก็ไปทั่วไทยแล้วแต่อาจจะเป็นแค่บางจุดเท่านั้นที่เขา
ทั่วไทยเนี่ยเหมือนทุกภาคแล้วเอางี้ดีกว่าใช้คำว่าทุกภาคแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ๋อเนี่ยเหมือนในรูปเนี่ยเมี่ยงหรือเปล่า
อันนี้เป็นใช่ครับเมี่ยงกลีบบัว การจัดการองค์ประกอบคู่สีการจัดวางเรื่องเอารสนิยมมาขับเคลื่อนอาหารบ้านนอกให้มันดูสวยผมคิดว่าเรื่องรสนิยมเนี่ยสำคัญมากนะครับในเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศฐานรากซึ่งมันยังไม่มีการเอารสนิยมมาแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมเลยนะฮะซึ่งผมทำเรื่องนี้มายาวนานแล้วครับ
องค์ความรู้ นะครับบนเส้นทางเนี่ยนะฮะ องค์ความรู้ ที่คุณขาบได้เนี่ยมองว่ามัน บ้านเราเป็นไงบ้างมันดีมันพิเศษมันผลักดันสู่เวทีโลกได้หรืออะไรผมไม่รู้หรือว่ายาก หรือ
จริงๆคนไทย มีฝีมืออยู่แล้วนะฮะและคนไทยที่มีความรักชาติเนี่ย เต็มที่มีอยู่แล้วแต่รัฐบาลต้องไปหาของแท้นะฮะ และคนที่มีจิต สาธารณะให้เจอนะฮะ ถ้าไปหาคนกลุ่มนี้ได้ที่มีจิตอาสาคนที่มีดีไซน์และคนที่อยากเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเนี่ย มาขับเคลื่อนร่วมกันมันจะเกิด Impact การ เปลี่ยนโครงสร้างของชาติได้อย่างชัดเจนฮะ
คุณขาผมถามนี่ทั่วไทยไปทุกภาคแล้ว ภาคไหนน่าสนใจสุด
ผมไม่ได้มองว่าแต่ละภาคเนี่ยอะไรที่น่าสนใจสุดนะฮะผมมองว่าทุกจุด มีเสน่ห์หมดเลย
โอเค
อยู่ที่ วิธีการมองเห็นความงาม นะครับ
แสดงว่า อาหารของทุกภาค ใช้ก็ภาคแล้วกันถ้าบอกไปจังหวัดก็อาจจะลงรายละเอียดมากไป
ครับ
แต่ละภาคเนี่ยมีจุดแข็งของตัวเอง
ถูกต้องครับยุคนี้นะครับยุคนี้อาหารพื้นถิ่นเนี่ย ชุมชนในประเทศไทยมีเป็น 80,000 กว่าชุมชนเนาะ
ใช่
ประเด็นคือเราจะต้อง มองยังไงให้แต่ละชุมชนมีจุดแข็งและมีจุดขายมันต้องใช้วิธีการทำ branding ผมเนี่ยจะมองเรื่อง
อืม
branding เป็นหลัก
อืม
ในวิธีการคิดงานไม่ได้มองเรื่อง การพัฒนาชุมชน สุดท้ายแล้ว branding มันคือการพัฒนาแต่ว่าการ branding นี่คือการหยิบสิ่งที่ธรรมดาแล้วดูไร้ค่าทำให้มีความงามระดับโลกได้อย่างไรก็คือการทำแบรนด์ภาพลักษณ์ที่มีมาตรฐานการออกแบบที่เป็นสากลซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลยังไม่จับเรื่องอาหารพื้นถิ่นที่เป็นมาตรฐานโลกเลยซึ่งอันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลต้องให้ความสำคัญนะครับ
พอพูดอย่างนี้ แบรนด์พอถ้าทำแบรนด์ได้แล้วมันก็ต้องมีกองหนุนพร้อมที่จะหนุน เพื่อจะผลักดัน แบรนด์นั้น
ครับ
ให้มันไปถึงประชาชนให้มันมีให้มันอะไรให้เกิดเศรษฐกิจมันกระเตื้องตื่นตัวขึ้น ผมขอให้คุณขาบยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมว่า อ่ะสัมผัสมาแล้วทุกภาค
ครับ
เอาสักภาคละอย่างแล้วกันเช่นภาคนี้ควรจะอันนี้น่าสนใจภาคนี้อันนี้น่าสนใจภาคนี้อันนี้น่าสนใจ
ก็ขอยกเคสที่ผมกำลังทำตอนนี้เลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ผม กำลังทำอาหารพื้นถิ่น จังหวัดบึงกาฬ
อืม
นะครับเพื่อที่จะไปประกวดเวทีออสการ์อาหารโลกปลายปีนี้ อาหารพื้นถิ่นก็คงหนีไม่พ้น วัตถุดิบตามแม่น้ำโขงเนาะ ห้วยหนองคลองบึงเพราะบึงกาฬมันมีพวกนี้เยอะก็เอาผู้ประกอบการที่ขายอาหาร มาอยู่แล้วครับมาเปลี่ยนแปลงเรื่องของสไตล์รูปแบบแต่ว่า การเอาอาหารให้สวยมันเป็นเรื่องปกติที่ทำได้ง่าย แต่มันต้องมีโครงสร้างที่เป็นคำว่านวัตกรรม หรือบูรณาการให้เบ็ดเสร็จเนาะผมก็ต้องมองเรื่องของ สัญลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬก็คือเรื่องสีเนี่ยอย่างนี้ผมแต่งตัวมาเนี่ยสีม่วงก็เป็นสีของจังหวัดบึงกาฬ ก็ในหนังสืออาหารของบึงกาฬนะครับ ภาชนะจานชามเป็นสีม่วงหมดเลย ฉาก แผ่นไม้ปูพื้นผ้าเป็นสีม่วง ผู้ประกอบการร้านอาหารแต่งกายด้วยผ้าไทยเป็นสีม่วง และก็พอเอามาทำเป็นหนังสือกราฟิกดีไซน์ก็เป็นสีม่วงขาว ทุกอย่างเป็นเฉดม่วงหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งแรกของประเทศไทยที่มีคอนเซปต์กระบวนการคิดเรื่อง theme concept เนี่ยเอาอัตลักษณ์สีจังหวัดกระแทกเข้าไปในหนังสือ อันนี้ก็เป็นสิ่งแรกในประเทศไทย ผมอยากเห็นสิ่งเหล่านี้ กระจายไปทั้ง 77 จังหวัดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอาหาร แต่เรากำลังทำการ เปลี่ยนแปลงโครงสร้างสถาปัตยกรรมเมืองไปพร้อมกับ อาหารพื้นถิ่นครับ
คือขาบพูดทำให้ผมนึกถึง สิ่งเหล่านี้ บรรพบุรุษโบราณโบราณเราก็ทำกันมาเนาะ
ครับ
ในเรื่องอาหาร จำได้ว่าถ้าเราเห็นอาหารในรั้วในวังหรืออาหาร ภาคกลางหรืออาหารที่เราไว้อวดเป็นแขกบ้านแขกเมืองเราก็จะ แกะสลักแกะอาหารตั้งใจทำใส่ภาชนะสวยงาม สิ่งเหล่านั้นเนี่ยพอผ่านวันเวลามันก็ เขาเรียกอะไรชีวิตมันเร่งรีบ หยาบขึ้นอะไรขึ้นง่ายขึ้น มันก็ ตกหล่นไปกับกาลเวลา
ครับ
แล้วมันก็เหมือน คุณขาบเนี่ย ดึงสิ่งเหล่านั้นกลับขึ้นมา ให้มันร่วมสมัยขึ้นในความคิดผมนะในทัศนะผม
ครับ
กลับมาร่วมสมัยขึ้นแต่คราวนี้คุณขาบเอาความที่มันใกล้ชิดกับชาวบ้านใกล้ชิดกับ พื้นถิ่น หยิบมันขึ้นมา ผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าทำกันเป็นระบบนะในทัศนะส่วนตัว
ครับ
มันช่วยได้มันช่วยประชาชนได้นะช่วยฐานรากได้ ไม่รู้อันนี้ ความคิดของคุณขาบต้องการไปถึงตรงนั้นเลยหรือเปล่า
คือณตอนนี้ผมทำเรื่องนี้ พร้อมกับการทำพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็ได้รับการยอมรับ
อืม
แล้วก็มีชาวต่างชาติมีอะไรมาผมที่พิพิธภัณฑ์นะก็มีสำหรับอาหารพื้นถิ่นเสิร์ฟในรางไม้ไผ่ยาวๆ ก็คือเอาอาหารพื้นถิ่นอีสานนะใส่ในรางไม้ไผ่ แล้วก็อาหารอีสานก็มีสีสันแบบว่าจัดจ้านเนาะแต่ว่าเราก็ต้องการสร้างความหวาน โดยเราก็เอาดอกไม้สีโทนม่วงที่ปลูกไว้ประมาณ 12 ชนิด ผมก็ปลูกดอกไม้ความเป็นอีสานเนี่ยคนที่ ไม่ค่อยได้อยากไป เพราะว่ามันดูเหมือนจะแห้งแล้ง แต่ว่าเราอาจจะต้อง สร้าง mindset ของเขาอ่ะก็คือเราต้องมีความหวานที่บ้านผมนะดอกไม้สีม่วง12ชนิดปลูกไว้เยอะมาก วันไหนมีดอกไม้อะไรก็เอาดอกไม้นะมาโรย บนรางไม้ไผ่อาหารอีสานก็เราต้องเที่ยวมาถ่ายรูปเนี่ยก็ปาเข้าไปเป็น10 นาทีแล้วก่อนกินนี่คือเป็นวิธีการ สร้างรูปแบบใหม่ซึ่งผมคิดว่ามาตรฐานการออกแบบ อาหารพื้นถิ่นในประเทศไทยอ่ะมันไม่เคยมีเลยฮะผมอยากเปลี่ยนแปลงตรงนี้และก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยมองเห็นคุณค่าเพราะว่ามันคือฐานรากนะครับ ถ้าฐานรากมีเปลี่ยนแปลงอาหารให้มันดูสวยงาม แล้วก็ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่มันคือการท่องเที่ยวชุมชนนะครับอะไรแหละที่เขาจะมาสัมผัสได้เร็ว ก็คือของกินเนาะ
คุณขาบเริ่มทุกอย่าง พูดง่ายๆว่า ฟังดูเหมือนกับว่า เอาละใครจะสนใจไม่สนใจฉันไม่รู้อ่ะ ฉันมีความมุ่งมั่นฉันมองเห็นเป้าหมายฉัน ก็เริ่มที่บ้านฉันก่อนละฉันก็เริ่มที่บึงกาฬฉันก่อนละ
ครับ
อย่างนั้นใช่หรือไม่
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะว่า ผมกำลังนั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามองเห็น ชุมชนรวมตัวกันคุณผู้ชมก็นุกนะฮะชุมชนนะครับถ้ารวมตัวกันอบตอบจหรือใครถ้าสนใจนะครับ ติดต่อคุณขาบได้นะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ก่อน 0816128853
ถูกต้องครับ
นะครับ 0816128853 เดี๋ยวไม่ใช่คุยกันจนหมดเวลาลืมนะครับเพราะว่า แนวคิดนี้มันไม่จำเป็นต้องที่บึงกาฬก็ได้เนาะถ้าสนใจที่จะเอาไปมีชุมชนรวมตัวกันทำอย่างนี้บ้างไหม
โอ้เยอะมากเลยครับเยอะมากและมีชุมชนนะครับติดต่อผมมาในไลน์ส่วนตัวเยอะมากครับผมก็บอกว่า ทุกพื้นที่ของคุณน่ะมีคนดูแลไม่ว่าจะเป็นอบตอบจ พัฒนาชุมชนจังหวัด ท้องที่จังหวัดพวกนี้เขามีงบประมาณเยอะอยู่แล้วแต่คำถามต้องหาคนที่มีวิธีคิด นะครับด้วยมาตรฐานระดับโลกหรือคนที่รางวัลระดับโลกเนี่ยมาร่วมทำงานกับพื้นที่ของคุณมันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของคุณได้อย่างแบบสุดโต่งฮะ
ไม่คือมาเอาคนระดับโลกก็คุณนั่นแหละก็ใครล่ะ
มัน
แล้วคุณ
มีคนอื่นที่เก่งอยู่ฮะ
มีแล้วสามารถที่จะลงไปช่วยได้ไหมเอางี้ดีกว่ามีไหมสมมติติดต่อมาที่คุณขาบจะ
มีครับ
แบ่งภาคไปช่วยได้ไหม
ครับเมื่อคืนนี้ครับเมื่อคืนนี้ มีเรียกว่าล่ะลูกศิษย์ผมที่ผมไปบรรยายที่จังหวัดพะเยาน่าจะประมาณ 6-7 ปีเมื่อคืนนี้ไลน์มาหาผมขอคุยกับผม และ ตัวโควิดทำให้เขาเนี่ยเรียกว่าต้องเสียเซลล์นะครับเขาก็เลยย้ายไปทำร้านอาหารอยู่ที่อเมริกาเขาก็บอกว่าเขาพร้อมแล้วเขาก็โทรมาบอกว่าอยากจะร่วมมือกับผมฉะนั้นคนทั่วไทยหรือทั่วโลกเนี่ยอยากจะร่วมมือกับผมเนี่ยไม่มีปัญหาครับ
<laughs> ผมมีเวลาให้ไหม เอางี้นะครับเมื่อกี้ก็บอกไม่กี่นาที ผมถามหน่อยว่า จากประสบการณ์ชีวิต ใช้ชีวิตมาถึงวันนี้ เห็นเนี่ยเรื่องอาหารเรื่องศิลปะเรื่องวิถีชุมชนเรื่องอะไรเนี่ย อะไร เอากันจริงๆจังๆแล้วถ้ารัฐบาลเห็น
ครับ
อะไร ถ้านี่คือในทัศนะคุณขาบนะถ้ารีบทำทำซะ รีบทำมันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนและเป็นทางรอดของเรา
คือง่ายสุดเลยนะครับ คือ ในความเป็น Soft Power เนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะ แต่ Soft Power ที่เรียกว่าจับต้องและทำให้ท้องอิ่มมันคือ food นี่คือชัดมากที่สุด แต่อยากให้รัฐบาลเนี่ยมองคำว่า food เนี่ย อาหารไทยมันยังตอบโจทย์กลุ่มเล็กๆเนาะอยากให้รัฐบาลโฟกัสอาหารพื้นถิ่นภูมิภาคไทย 76 จังหวัดเนี่ยถ้ามาช่วยชุมชนต่างๆ พัฒนาเรื่องพวกนี้แล้วจะพัฒนายังไงก็ทำอยู่แล้ว แต่อ้าวแล้ว Impact ระดับโลกล่ะ มันก็ยังไม่มีถูกต้องไหมฮะ ถ้าเป็นไปได้ง่ายสุดเลยเนี่ยลองทำ ตำราอาหารที่มีมาตรฐานการออกแบบอาหารพื้นถิ่น ให้ชัดเจนลองทำ76 จังหวัดเอ้ย77 จังหวัดเริ่มเลย เพื่อให้เป็นต้นแบบและต้นแบบเนี้ย เอาไปให้ชุมชนเขาได้ใช้กันในจังหวัดนั้นๆ นี่คือการทำมาตรฐานการออกแบบ แต่เราไม่ต้องไปคุยเรื่องของรสชาติ เพราะเขาก็มีรสชาติของเขาอยู่แล้ว แต่รสชาติดีแค่ไหนก็ตามนะ แต่ถ้าการออกแบบไม่กระแทกตาระดับโลกอ่ะ ใครมันจะมารู้จัก นะครับ
ผมเห็นคุณขาบผมเห็นเนี่ยที่เขาเขียนมา เป็นไอเดียคุณขาบใช่ไหมที่อยากจะหนึ่งเกิดมาตรฐาน สองอยากให้เห็นป้ายคาเรา ไปทั่ว
ครับจำเป็นมากเลย
สมมติผมเข้าไปจังหวัดไหนสักจังหวัดผมไปบึงกาฬ
ครับ
ก่อนผมขับรถเข้าบึงกาฬหรือผมลงสนามบินบึงกาฬ ผมควรจะเห็นป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารัฐบาลมีความจริงใจกับประชาชนนะ อันนี้ก็ฝากไปถึงรัฐบาลเลยนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ มีงบประมาณการพัฒนาจังหวัดอยู่แล้ว ป้ายคัดเอาท์ใหญ่ๆของจังหวัดก็มีอยู่แล้วนะครับ เอารูปอาหารของจังหวัดตัวเองนะครับ และก็หมุนเวียนขึ้นป้ายคัดเอาท์เหมือนทางด่วนน่ะ อาหารอย่างนั้นนักท่องเที่ยวขับรถเพื่อไปเจออาหารอย่างนั้น ไม่น้ำลายหกและไม่ซื้อก็ให้มันรู้ไป แต่ภาพคัดเอาอาหาร พื้นถิ่นอย่างเงี้ย แทบจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยเลย
ไอเดียนี้ดีมาก
นะครับ
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะสมมติเราขับรถ ผมไปเชียงใหม่แล้วกันก่อนเข้าเมืองเชียงใหม่ มีคัทเอาท์ขนาดใหญ่ข้าวซอยสวยงามเลย
ครับ
ใช่ไหมมาเชียงใหม่ต้องชิมทานข้าวซอย อาจจะเพิ่มร้านนู้นร้านนั้นหรือไม่เพิ่มก็ได้ต้องทานข้าวซอยถึงจะถึงว่าเรียกว่าถึงเชียงใหม่
ครับ
ถ่ายสวยงามแบบที่ คุณขาบทำได้ระดับโลกเนี่ย ผมก็เชื่อว่าคนก็อยากทานข้าวซอยเนาะเห็นแล้ว
โอ้แน่นอนฮะ
เนาะ
ก็ดูอย่างลิซ่านี่ครับ
อ่า
ลิซ่าจับอะไรปั๊บ เป็นเงินเป็นทองหมดเลย
อืม
นะครับเหมือนกันเลยครับป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่ยักษ์เนี่ย เป็นจอ LED เนาะเปลี่ยนรูปอาหาร เมนูนี้เมนูนี้ผมว่ารับรองเลยครับชาวบ้านน่ะเลือกรัฐบาลตลอดชีพเลยเพราะว่าทำให้เขาอิ่มท้องนะครับ
เท่าที่ฟังคุณขาบมา คุณขาบมองว่าอาหารพื้นถิ่นยังมีช่องว่างอีกเยอะ ที่เราสามารถจะทำสิ่งเหล่านี้ ก็เลยมีช่องว่างทางการตลาดมีช่องว่างทางการบริโภคให้ชาวโลก ได้ลิ้มลองให้ชาวโลกได้มาสัมผัส อีกเยอะ
ครับ
ใช่ไหมครับ ให้ขอให้เอาจริงเอาจังกับสิ่งเหล่านี้ถูกไหม
ครับ
โอเค คุยกันมานะครับคุณผู้ชม <laughs> คุณขาบ ผมคุณขาบเชิญเลยผมไม่ถามแล้วเวลาเขาบอกเวลาหมดแล้วฝากคุณผู้ชมเลย
ครับคือก็อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลนะครับว่า อาหารพื้นถิ่นภูมิภาคไทยนะอาหารที่มีเสน่ห์ของชุมชนต่างๆเนี่ยรัฐบาลก็พูดในมุมภาพกว้างว่าอยากจะพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับแต่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยคืออยากจะให้ลงมือนะไปเลือกชุมชนต้นแบบที่เขาทำอยู่แล้วแล้วก็กำลัง ดำเนินงานเนี่ยให้ไปดูว่าใครที่กำลังทำเนี่ยก็ ไปร่วมมือกับเขาแล้วก็ทำเป็นเรียกว่า role model ต้นแบบเพื่อที่จะขับเคลื่อนในพื้นที่ที่มีความพร้อมเมื่อพร้อมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีการถอดบทเรียนด้วยเพื่อจะขยายผลไปที่ชุมชนต่างๆทั่วไทยผมคิดว่าการพัฒนาชาติที่ดีที่สุดนะครับอย่าลืมพัฒนาโครงสร้างของฐานรากก็คือชุมชนแต่ว่าทุกวันนี้มันเป็นเรียกว่าคือการพูดนะแต่ว่าอยากไม่เห็น action ถ้าลองทำอาหารพื้นถิ่นเนี่ยซึ่งมันเป็นเรียกว่าพันธกิจของชาติคำว่า Soft Power อยากให้ทำเป็นรูปธรรมแล้วก็ร่วมมือกันถ้าอยากให้ผมมาร่วมมือก็ยินดีนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับก็นั่นแหละครับฟังคุณขาบแล้วก็คือ เอาจริงเอาจังหรือเปล่าถ้าเอาจริงเอาจังนะครับคุณขาบเองก็พร้อมนะครับองค์ความรู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตที่เส้นทางชีวิตเดินมากับเรื่องอาหารกับเรื่องวิถีชุมชนกับเรื่อง รากเหง้า นะครับหรือฐานรากของเรานะครับคุณขาบก็พร้อมจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้นะครับประเทศไทย ยังมีดีอีกเยอะ หยิบขึ้นมานะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เรามีดีอยู่นะครับ ก็หวังว่าทั้งรัฐบาลทั้งคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์นะครับ จากเรื่องราวเหล่านี้นะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณขาบหรือคุณสุทธิพงศ์สุริยะนะครับ นักออกแบบและก็เจ้าของ KarbStudio และยังเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตบึงกาฬนะครับ ผมและคุณขาบพร้อมทั้งทีมงานรักเมืองไทย ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ